สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ นี่เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบห้า ของฤดูกาลประจำวันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์นั่นเองก็วันนี้มีด้วยกัน สอง คู่เริ่มต้นกันที่คู่แรกเลสเตอร์ซิตี้แพ้คาบ้านให้กับแมนยูไนเต็ดไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่แมนยูได้ประตูชัยจากมาคัสแรชฟอร์ดนาทีที่ เก้า แล้วก็อีกคู่หนึ่งฮะแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลไปได้ สามหนึ่ง ฮะนัดนี้แมนซิตี้ได้ประตูขึ้นนำเร็วมากครับผมตั้งแต่นาทีแรกจากกุนเอเกโรฮะแต่แล้วนาทีที่ สิบเอ็ด โรลองกอสเซียนี่ก็มาหม่งตีเสมอให้อาร์เซนอลตามมา หนึ่งหนึ่ง ครับแต่หลังจากนั้นนาทีที่ สี่สิบสี่ กุนเอเกโรก็ยิงประตู สองหนึ่ง ครับให้แมนซิตี้ขึ้นนำครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับครึ่งหลังเป็นกุนเอเกโรยิงอีกแล้วครับนาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับให้แมนซิตี้นำ สามหนึ่ง แล้วก็ชนะไปด้วยสกอร์นี้แล้วก็เป็นแฮตทริกฮีโร่ของกุนเอเกโรนั่นเองก็วันนี้เป็นวันของทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับเพราะว่าเก็บชัยชนะไปได้ทั้งคู่เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดดีกว่าฮะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็นหงแดงลิเวอร์พูลเก็บไป หกสิบเอ็ด คะแนนอันดับสองแมนซิตี้ ห้าสิบเก้า คะแนนอันดับสามสเปอร์ ห้าสิบเจ็ด คะแนนอันดับสี่เชลซี ห้าสิบ คะแนนอันดับห้าเป็นแมนยูครับมีอยู่ สี่สิบแปด คะแนนแล้วก็อันดับหกเป็นไอปืนใหญ่อาร์เซนอลมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนนด้วยกัน ก็สถานการณ์นะตอนนี้ลิเวอร์พูลยังเตะน้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่หนึ่งนัดนะฮะก็ถูกแมนซิตี้ไล่มาเหลือแค่สองแต้มแล้วก็สเปอร์ไล่มาเหลือสี่แต้มครับดังนั้นเกมวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับเวสต์แฮมต้องชนะให้ได้เพื่อหนีแมนซิตี้ไป อีกเช่นเคยนะผมถ้าไม่ชนะเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ากดดันสุดๆเลยครับเพราะว่าแมนซิตี้สเปอร์นี่พร้อมที่จะทำช่องว่างให้ลดต่ำกว่านี้ได้อีกครับในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะสำหรับโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกฮะลุ้นกันสามทีมเชลซีแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลครับเชลซีตอนนี้นำแมนยูอยู่แค่สองคะแนนครับมีโอกาสที่จะโดนแซงเหมือนกันแล้วก็อาร์เซนอลวันนี้แพ้ไปก็ตกไปอยู่ที่หกครับแต่ว่าก็ยังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกเช่นเคยครับเพราะว่าแต้มห่างกับเชลซีแค่สามคะแนนเท่านั้นเองครับก็คือสามทีมนี้ลุ้นอันดับสี่กันแหละในช่วงเวลาที่เหลืออีกสิบสามนัด เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างครับไปดูกันที่โซนท้ายตารางเลยดีกว่าที่จะตกชั้นนะฮะเริ่มกันที่อันดับสิบแปดคาร์ดิฟซิตี้มีอยู่ยี่สิบสองคะแนนอันดับสิบเก้าฟูแล่มสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็อันดับที่ยี่สิบฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มีสิบเอ็ดคะแนนฮะก็ทีมที่น่าจะมีเสียวๆลุ้นตกชั้นนี่ก็น่าจะเริ่มนับกันตั้งแต่ไบรตันครับคริสตัลพาเลซนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันเบอร์ลี่นะเพราะว่าแต้มห่างจากคาร์ดิฟซิตี้นี่ไม่เยอะครับเพราะว่าไม่ไม่เกินหกคะแนนเนี่ยเรียกได้ว่า สองสาม นัดเนี่ยถ้าเล่นกันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอันดับได้เลยครับส่วนฟูแล่มก็ ยังมีโอกาสที่จะหนีตกชั้นได้นะ ถึงแม้ว่าแต้มจะห่างจากเบอร์ลี่ถึง เจ็ด แต้มครับ แต่ว่ามันยังเหลืออีก สิบสาม นัด แต่ที่หนักสุดครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นั่นแหละ มีอยู่แค่ สิบเอ็ด คะแนนเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าโอ้โห เลือนลางจริงๆครับ ในอีก สิบสาม นัดที่เหลือ ถ้ายังชนะไม่ได้ เป็นกอบเป็นกำนี่ต้องบอกว่ามีโอกาสไปเป็นทีมแรกเลยด้วย เรามาแวะดูดาวซัลโวล่าสุดกันบ้างดีกว่าฮะ ตอนนี้ยังคงเป็นโมซาลาห์ของหงแดงฮะที่ซัดไป สิบหก ประตูด้วยกัน และเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบห้า คู่สุดท้ายครับผมก็จะเตะใน Monday Night ครับ หรือเช้าวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นั่นเองก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง เวสต์แฮม ยูไนเต็ด พบกับหงแดงลิเวอร์พูลฮะ ก็สถานการณ์บีบบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องเอาชนะเวสต์แฮมให้ได้ครับ เพื่อหนีแมนซิตี้และก็สเปอร์ไปให้ได้มากกว่านี้นะฮะ และในช่วงกลางสัปดาห์นี้ฮะก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะก่อนอยู่คู่หนึ่งครับ นั่นก็คือเอเวอร์ตันพบกับแมนซิตี้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยแมนซิตี้ต้องชิงฟุตบอลลีกคัพครับ ทำให้ช่วงนั้นเนี่ยจะไม่ได้เตะครับ ก็เลยเลื่อนมาเตะก่อนนะครับผมก็ถือว่ามีโอกาสที่จะทำแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลมากขึ้นเข้าไปใกล้กว่านี้อีกนะฮะ ก็ถ้าแมนซิตี้ชนะได้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันฮะว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปฮะนัดที่ ยี่สิบหก ของฤดูกาลก็จะเตะในสุดสัปดาห์ข้างหน้าครับ เริ่มต้นกันที่เสาร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ ฟูลแลมจะเปิดบ้านเจอกับแมนยู คริสตัลพาเลซพบกับเวสต์แฮม ฮัดเดอร์ฟิลด์เจอกับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลเจอบอร์นมัธ เซาท์แฮมป์ตันเจอคาร์ดิฟซิตี้ วัตฟอร์ดจะพบกับเอเวอร์ตัน ไบรตันเจอเบอร์ลี่ฮะ ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สเปอร์จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ และก็คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้เลย แมนซิตี้จะพบกับเชลซีครับ ถือว่าเป็นการชิมลางก่อนที่จะไปเจอกันอีกรอบนะฮะในนัดชิง อี เอฟ แอล ครับ หรือลีกคัพนั่นเองครับผม ซึ่งแมนซิตี้จะเจอกับเชลซีนั่นแหละ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Monday Night ครับผม เช้าวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ วูฟจะพบกับ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด ซึ่งเดี๋ยวผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตกันใหม่นะฮะ เมื่อเกมเตะจบ และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ